วัสดีค่ะ วันนี้มาดูกุหลาบต้นนี้กันนะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ ดอกรอบสองค่ะ รอบแรกหมดไปแล้ว วันนี้จะมาให้ดูว่า แต่กิ่งก้านสาขาสวยงามมากค่ะ เนี่ย พอเราตัดนะคะเนี่ย เราตัดดอกรอบแรกใช่ไหมเนี่ย ตัดตรงนี้มันก็แตกมา เนี่ย แตก อันนี้คือกิ่งกระโดงนะคะ ปีนี้ได้กิ่งกระโดงมาสามกิ่งใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ ต้องปีนขึ้นไปสูง ตอนนี้ถ่ายอยู่นอกรั้วนะคะ เนี่ย สวยงามมากค่ะ กิ่งใหญ่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เนี่ย ช่อใหญ่กิ่งใหญ่สวยงาม ชื่อ Rui-no-Namida ค่ะ ดูโคนต้นนะคะ นี่ค่ะ โคนต้น ต้นนี้อยู่นานแล้วจ้ะ หลายปีแล้ว กิ่งใหญ่ แตกกิ่งมาให้ นี่ค่ะ เพิ่งแตกมาปีนี้นะคะ ของปีนี้ แตกมาสามกิ่ง แล้วก็ตรงนี้สองกิ่งค่ะ ที่แตกมาให้นะคะ ของปีนี้ นี่เลย นี่ค่ะ ช่อนี้เยอะมาก มีกี่ดอกเนี่ย เกือบสิบได้มั้งเนี่ย เนี่ย เนี่ย กิ่งเดียวช่อเดียวเลยค่ะ และข้างๆนั้นอีกกิ่งหนึ่ง เนี่ย จะมีอยู่ห้าหกดอกได้สวยงามจริงๆค่ะ กิ่งใหญ่แข็งแรง อืม กุหลาบบ้านกุลนะคะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกมา สี่ห้า ปีได้แล้ว นี่ค่ะ ลองนับดูสิคะ มีกี่ดอก สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้ค่ะ สิบ ได้เพราะว่าเนี่ยค่ะ ตรงข้างในเนี่ย ข้างในก็มีดอกหนึ่งค่ะ ข้างในนะคะ มีกลิ่นหอมนิดหน่อยค่ะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ มีถั่วฝักยาวก็มีค่ะ เมื่อวานซื้อใบชะพูมา ได้ใบชะพูมา แต่กิ่งสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดก็เนี่ย ตรงนี้ที่เราตัดนะคะ แล้วก็แตกกิ่งขึ้นมา นี่คือดอกรอบสองนะคะ เวลาตัดให้ตัดตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงก้านห้าใบเนี่ย ตรงนี้จะห้าใบ เราตัดข้างบนเนี่ยให้เหลือนิดนึง ตัดแบบนี้ แล้วเวลานั้นเขาก็จะแตกขึ้นมาให้ เหมือนอย่างนี้ค่ะ เนี่ย จะแตกแบบนี้ ต้นนี้ต้นเดียวเอาอยู่ค่ะ สวยงามมาก โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ